ฝากนะคะ
โอเคเอาอะไร เอาอะไร
ก็ได้ของฝาก
นี่
อันนี้อันไอ้ปลาร้าทอด
โอ๊ยไม่ได้อยู่ปลาร้าทอดไม่ได้ไปยุโรป
ไม่แต่เดี๋ยวเอาปลาร้าทอดใส่กล่องไปไปถึงยุโรปก็ถือว่าถึงแล้วไงแล้วตีกลับไปที
น้ำ น้ำหอมน้ำอะไร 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 น้ำหอมน้ำอะไรนะ นี่
ไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้ว
ว่ากูดื่ม
บอนะจะไปยุโรปแล้ว แต่ว่าหัวแม่แม่สินบ่ได้ได้ยุโรปไปแบบนี้บ่ได้เด้อ นี่ คนทำนะเนี่ยใครเป็นคนทำ
ยังไม่ได้ไปเลย แม่ ทางปลอดภัยนะแม่
เขาบอกว่า
นี่เวฟของกัน
อ๋อโอเค
ผมขาวก็เป็นยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อน้ำหอมกินพักกระแง่งมาหน่อย
โอ้ยอยู่อยู่เลยอ่ะ
พ่อแม่กูอื่นได้เห็นนะ แกลูกๆรอนะ
รักบอเดินไป
เดี๋ยวจะสั่งงาน
รักบอนะคะขอบอกคำนึงหน่อยว่า แค่จะเล่นแปลเกม
มึงอะไรอีกเว้ย เดี๋ยวกูซื้อน้ำหอมตาพักกระแง่งมาหน่อยกูว่า
น้ำหอมกินมากระแยง
ไปเดินทางปลอดภัย
ซื้อปลาร้าทอดมาฝาก
วันละทอดเดี๋ยวไปกินรอกับแม่
ไปถึงยุโรปเอาปลาร้าทอดเลยบอก
เข้าไปใช้ภาพเองก็ได้ก็ต้องไปยุ่งกัน อะไรหนูว่าอยู่ล่างให้หลายๆเลยเพราะว่าท้ากันอีก เพราะว่าเอาแป้งทา เดี๋ยวก็ต้องไปล้างให้แล้วเดี๋ยว
บ้านน่าไปเที่ยวมากนะ
อะไรคะ
บ้านหลังใหญ่
เออ
ซ้อนะซ้อ
เออว่าเจ๊ยาวว่าเจ๊ยาว
ไม่มีงวดสุดท้ายจ่ายเขาแล้ว แค่บาทก่อนเอาโอนกันโอนแชทค่ะในแชท โอนกันก่อนไม่ติดลืม สามแสน สามหมื่นแปดพันแปดร้อย เบื้องหน้าตารถพี่น้องเอ้ย คือเบิกหลายเถอะ
ไล่เดือนพร้อมเนาะ
ดูบทนี่นี่ บอกนะว่าบอกบอก
กับฮอตซี่กับอีบูมกับปิงกับฮาง
บอสโอนให้อาจารย์ใจด้วยนะ เขาฝากมาก หัวข้ามหมักเห็นไหมเราถ่ายคลิปให้เขาเลยเห็นไหม